ชอบยังไงบ้างชอบอะไรบ้างก็ตื่นเต้นเลยครับจริงๆผมชอบอคนที่นั่งอยู่นั่งเซอร์ไพรส์แล้วก็เดินตอนสุดท้ายาที่เป็นมงมุ่ใช่คือถ้าเกิดมองมันผ่านไม่ตั้งใจดูจะเห็นว่าเป็นเป็นท็ปนอปหรือเปล่าแต่ว่าสุดท้ายแล้วออกมาเดินก็คือแปลกใหม่ผมชอบเพลงแล้วกันครับตอนที่เดินเป็นนักร้องแล้วก็มีมีแคนแล้วก็มีเครื่อง,งดนตรีต่างๆที่เป็นเครื่องดนตรีพื้นบ้านเนี่ยผมว่าเอามาแบบ เล่นกันได้แบบดีลงตัวมากครับแล้วก็บวกกับชุดมันเข้ากันมากอะที่พี่ใส่วันนี้เราแบบเราชอบไหมมันจะตายเราไหมก็ก็ก็เป็นอีกหนึ่งสไตล์แล้วกันครับที่สไตล์ได้ลองก็ชอบมีมีความมีตัวนี้ด้วยจะให้มูดถ้าเป็นวัยรุ่นสมัยก่อนก็จะมีความเอะไรนะครับจะตุ้งครามนิดหน่อยแต่วันนี้เขาบอกว่าได้รับแรงบันดาลใจมาจากที่เปรตใช่ครับใช่ที่เปรตเป็นแนวแนั้นซึ่งแปลกใหม่เช่นเคยครับคือเป็นงานเซสชัดนี้ค่ะ ว่าเคยเดินมาแล้วก่อนหน้านี้ไหมตัวผมมีเคยเดินมาอยู่บ้างครับใช่บกับแบอยู่ก็เลยก็เลยสบายในวันนี้ก็เลยเดินจากชี่รู้เลยสบายอย่างแบบสดลุกเลยครับตื่นเต้นมันก็ยังตื่นเต้นอยู่ทุกครั้งเลยใช่ครับมันเพลงมันเป็นเพลงของแบรนด์เพลงในโชว์คอนเตตื่นเต้นหัวจะดับไปหน่อยก็โฟกัสโฟกัสเพลงแนวแนวแนวผมเหรอครับโอ้โหเยวกับเจฟฟ์นะครับคือแบบมันคือชอบมาก ีมันมันแบบ R b บวกกับบวกกับแนวอีสานแนวลุ้งแบบได้ใจเลยฮะสิ่งเป็นใหม่อะไรเขาไปเป็นอะไรใหญ่เมื่อวานนี้เขาพิมพ์รออยู่ไหบ้างพิมพ์โชว์อะไรกันอ๋อขอให้พวกเราเดินโชว์เปิดออกเปิดแมนแล้วก็ออกไปเดินคู่กันนะครับใช่ก็ตื่นตื่นเต้นอยู่เพราะว่า น้องที่เดินผมก็าถามเอาเอาสุดท้ายต้องเดินคู่กันไหมต้องเป็นแค่พวกพี่ที่เดินคู่กันแล้วไปแยกๆตามๆกันไปก็แฟกใหม่ดีผมไม่เคยเดินคู่มาก่อนไหยอะไรนะครับเ <c oughs> ขาบีบยังไงบ้างคะตอนนี้เขาบีบว่าให้เดินอย่างนั้นอย่างนี้บแบบว่ามันจะเป็นแพทเทิร์นที่เดินแล้วก็วนแล้วก็เฉียงเป็นแพทเทิร์นที่ค่อนข้างซับซ้อนอย่างเงี้ยครับสองทางแบ็คแมนใช่ต้องสอมว่าใครจะแบบนำใครจะตามอะไรเงี้ยตอนแรกผมเป็นคนตามปุ๊บสบายละ คราเนี้ยเขาเขาเปลี่ยนผมมาเป็นข้างหน้าหลักใจแล้วเลยซ้อมอีกทุกเล่าหนึ่งปิดใจไหมอ่ะดีมาอีกติดต่อมาอีกับมาไหมงานเป็นแบบโอ้ยยินดีครับได้มีโอกาสก็ยินดีลองติดต่อมาทางผู้จัดการเราได้นะครับติดต่อมาถาได้ติดใจไหมคะออ๋ยินดีมากเลยแล้วเจอกันฮะฮะแล้วเจอกันอ่ะฝากงานที่ไหนพาร์ตูถึงวันที่หกแฟนโชว์ส่วนมีใจหรือเปาได้เลยก็ฝากงานแฟนโชว์แหละมีถึงวันที่หกเลยใช่ไหมครับวันที่หกก็เรียกได้ว่า ถล่มแบรนด์ทั่วประเทศไทยเลยนะครับครับผมก็ใครๆว่าแบบชอบเป็นอินสปายตัวเองได้ทํางานหรืออะไรก็ก็มาดูที่งานนี้ได้นะครับนอกงานก็มีกล้องให้ดูถึกเลยครับก็ดีครับมารับชมโชว์เพราะว่าแต่ละแบรนด์ก็คงเตรียมโชว์พิเศษมาันหมดครับผมครับผมก็ฝากนั่นแหละคือมันสามารถมาเอาแรงมานันใจว่าได้ผม เชื่อว่าสายแฟชั่นหรือว่าสายออกแบบหรือว่ามาดูเพื่อแฟชั่นของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยหรว่ามาดูได้หมดเลยเพื่อเพื่อแบบเราได้ไอเดียในการแต่งตัวหรือว่าได้กินสปายในการสร้างสรรค์งานต่อไปครับดีมากมากครับันเกิดไได้รับสการได้รับดีใจเหมือนที่บันผ่านมาครับแฟนๆก็ทําให้เราตลอดเราทั้งโปรเจกต์ทั้งทุกอย่างนะอะไรเงี้ยก็ขอบคุณ เหมือนกันครับขอบคุณเหมือนทุกๆปีเลยปีนี้ก็ลงสองโค้แหละขอบคุณเขาใช่ขอบคุณ,คณ,คณทุกอย่างที่ทําให้เลยครับก็จะเป็นเริ่มต้นปีที่ผมที่มีความสุขปีนี้มีอะไรพิเศษต่างจากทุกปีเลยไหมคะอะไรพิเศษเลยครับใช่ต่างจากทุกปีหรือว่าก็พิเศษทุกปีอะไรอย่างเงี้ยผมว่าก็พิเศษทุกปีนะเพราะว่าแฟนก็ทำโปรเจกต์ให้เราเยอะอยู่แล้วเราก็ไปเก็บตามตามจุดที่ในกรุงเทพเราทําได้ก็ให้ได้มากที่สุดใช่แล้วก็มีงานต่ออีกอะไรเงี้ยก็ทำให้ได้มากที่สุด พิเศษเป็นทุกปีเลยอย่างเขากว่ร์บอลเราไม่ผ่านจรแล้วก็ความอะเราเราก็มีครับก็ประมาณนั้นก็ก็มีโพสไวร์บอลวันเกิดไปครับจริงจริงก็บอกไว้หลายครั้งแล้วคือทั้งรายการทั้งอะไรบอกไม่มีอะไรจะบอกแล้วพวกขี้ของขวัญทีเขาอยากได้หรือยังสมรุปได้แล้วครับได้แล้วครับนะคะครับจริงๆริงแค่อยากให้แบบเออน้องเจออะไรปี อะไรเงี้ยถ้าเกิดแบบในมุมของเราอะไรเงี้ยค่ะอยากให้น้องได้รับอะไรแบบสิ่งดีๆในปีนี้เราน่าจะรู้ใจน้องเหมือนกันอะไรเงี้ยอยากให้ส่วนหนึ่งอยากให้อยากให้เป็นเหมือนเดิมด้วยอ,อยากให้ให้สิ่งดีๆเดิดมๆในปีที่แล้วเป็นเหมือนเดิมมีทุกอย่างเหมือนเดิมแล้วก็มีความสุขเหมือนเดิมแล้วก็แล้วก็น่าจะไปเจอเรื่องมหัศจรรย์ใหม่ๆแล้วกันผมว่าประสบการณ์ ในในชีวิตอ่ะเป็นสิ่งสําคัญมากๆเวลาเราเราไปเจอมันจะมันจะอยู่กับเราในในรูปแบบประสบการณ์อ่ะแล้วมันก็จะอยู่กับเราไปตลอดเวลาเรานึกถึงประสบการณ์ที่ดีๆมันก็มันก็มีความสุขอยากให้อยากให้เราแล้วกันเดินทางไปเจอสิ่งมหัศจรรย์ไปเรื่อยๆต่อไปครับก็ยังยินีเราอยากได้คนอ,อยากให้คอนอย่างมีอะไรที่บอว่าอยอนก็อยากคอนก็อยากค็คอนกากคอนอยากคอนกอยาอนก็อยาากาอนอก็อยากคอนก็็นกาน การแสดงซีรีส์นี้แหละครับอยากให้มันส<ม>ักเซสเป็นที่ตามเป้าที่เราต้องการหรืออะไรเงี้ยก็แล้วมารอดูผลกันดีกว่าครับว่ามันจะสักเซสไหมตอนนี้เก็บไปได้กี่แสบตอนนี้เก็บได้สี่แสบเลยครับใช่เหลืออีกจริงๆแต้มเดียวก็ก็สําเร็จแต่ว่าพอมันเป็นอย่างี้มันก็อยากติดลมนะก็อยากจะได้เรื่อยๆอะไรเงี้ยก็ต้องรอดูครับอะไรเงี้ยถือว่ามันเกินคาดแต้มแราต้องมีรางวัลเพิ่มเติมโอ้ยก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองไปต่อลองดูให้ครับเราจะเห็นกันแล้วครับผม รครับผมก็ฝากผลงานซีรีส์แจ็คแอนจ๊กเกอร์ทำไมต้องเป็นเธอทุกทีด้วยนคะครับก็นั่นแหละฮะตอนนี้ดําเนินมาถึงประมาณกลางๆเรื่องแล้วก็กำลังจะเข้าตัวตัวแฟนชายของเขามอแจ็คแอนจ๊กเกอร์จริงๆแล้วไงก็ใครที่เป็นติดตามอยู่ก็รอดูครับสนุกแน่นอนส่วนใครที่ผ่านไปผ่านมาก็ลองเปิดใจดูเรื่องของ <ผม S 1> พวกเราได้ไนคะครับผมว่าเหมาะกับทุกคนทุกเพศทุกวัยสนุกแน่นอนครับฝากด้วยครับ มันมันครบแล้วอะถามปากเลยนะค่ะเขาเป็นางการนะถาสาวชุดแดงอนะค่ะสาวชุดแดงอ่อพี่พี่อิงฟ้าแหละเห็นเดินแบบเมื่อกี้อ่าเยี่ยมโอเค